ตอนนี้เพื่อไทยไม่ได้ไม่ได้เอาแค่ แค่พรรคสองลุงมาใช้นะมันไปเอาประยุทธ์มาใช้นู่น จะเห็นไหมประยุทธ์เอาเสียงสวโหวตให้ เยอะแยะเลยนะแล้วเสร็จแล้ว คุณเศรษฐาก็ไปหาประยุทธ์คุยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งคุยกันอะไรรู้ไหมรู้ไหมผมก็ไม่รู้หรอก <laughs> แต่สิ่งที่จะคุยกันก็คือนะนะ มึงไปทำได้ไงวะนะเขาปฏิวัติมึงแล้วมึงก็ไปคุยกับเขาเฉยเลยนะมันต้องมีการสมยอมข้อตกลงอะไร บางสิ่งบางอย่างใช่ไหมที่ประยุทธ์นะผิดพลาดนะถ้าเป็นเสรีพิศุทธ์ขึ้นมาประยุทธ์ก็ไม่มีแผ่นดินอยู่ใช่ไหมแต่พอเศรษฐามาประยุทธ์ยิ้มย่องเลย
คือตรงนี้ที่ที่เรารับไม่ได้เลยใช่ไหมที่การไปพบกัน
นะ
ท่านรับไม่ได้ใช่ไหมที่ไปพบกัน
ก็นี่มันตกลงกันอย่างเงี้ยจริงไหมเราตกลงกันหักหลังประชาชนกันเนี่ยนะ
ท่านเสรีครับคุณหมอชลน่านลาออก
หมายถึงว่าคุณเศรษฐาหักหลังประชาชนเหรอถ้าถ้าเป็นแบบการไปคุยกับคุณประยุทธ์นี่ถือว่าเป็นการหักหลังประชาชน
นะนะ พรรคพรรคเพื่อไทย
หักหลัง
ใช่ไหมเศรษฐาก็ชี้ไปนู่น ก็ไปชี้ไปนี่ก็ไป จัดรัฐมนตรีเศรษฐารู้จักใครอ่ะ
อืม
มองว่าจะเป็นหุ่นเชิดไหมครับ
อ่ะเขาไม่รู้เหรอตัวเหรอ
แล้วแล้วใครเป็นคนชักใยเรื่อง
เนี่ยนะแม้คุณก็รู้เจ้าของพรรคก็ชักเลย
อยู่โรงพยาบาล
อ่า